ใครยังวาดดอกรวงผึ้งวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ สิบ ได้แค่ดอกเดียวอยู่มาถึงนี้ กับเทคนิควาดให้เป็นช่อและพวงสวยๆแบบนี้เลย เริ่มที่ดอกรวงผึ้งแบบช่อ วาดวงรีแทนตำแหน่งและขนาดของแต่ละดอกไปก่อน แล้วค่อยวาดกลีบดอกห้าแฉกตามเส้นที่วางเอาไว้ เคล็ดลับคือให้แต่ละดอกหันคนละทิศ ซ้าย ขวา หรือหงายขึ้นบน จะได้ดูธรรมชาติมากขึ้น จากนั้นลากก้านของแต่ละดอกมารวมกันเป็นก้านเดียวตรงกลาง เป็นอันเรียบร้อย มาต่อกันที่ดอกรวงผึ้งแบบพวงห้อยมาจากด้านบน เริ่มจากวาดโครงรูปก้างปลาลงไปก่อนแบบนี้ จากนั้นค่อยเติมส่วนดอกลงไป อย่าลืมให้บางดอกซ้อนอยู่ด้านหลังด้วย ก็จะได้พวงดอกไม้ทรงสวยแบบนี้เลย เติมสีสันให้ดอกรวงผึ้งสวยยิ่งขึ้น เมื่อใช้กระดาษ Drawing Renaissance เนื้อกระดาษคุณภาพสูงจากอิตาลี ช่วยขับสีให้ออกมาสวยสดกว่ากระดาษทั่วไป เนื้อกระดาษแข็งแรง ระบายลงน้ำหนักได้ ไม่ช้ำ ไม่งอ ไล่สีใบไม้ให้ออกมามีมิติสมจริงได้ไม่ยากเลย และนี่ก็คือดอกรวงผึ้งสุดปังที่เอาไปใช้ตกแต่งได้จริง ใครต้องวาดดอกรวงผึ้งเหมือนกันบ้าง บอกในคอมเมนต์หน่อย